สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะ พบกับช่องเทยไทยในฮอลแลนด์อีกแล้วค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆ วันนี้ด้วยจ้า ตอนนี้ก็ 9 โมงกว่าๆ นะครับพี่น้อง อากาศข้างนอกก็บ่ต้องพูดถึงค่ะ ช่วงเช้านะคะ 9 องศา 10 องศาต้นๆ ค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ก็ถือว่าบ่ค่อยลมค่อยหยังปานใดค่ะ ก็สิบ่ค่อยหนาวปานใดดอกค่ะพี่น้อง กำลังสิกินข้าวเช้าเว้ากันม่วนอีกแล้วเด้อจ้า พูดจาตามภาษาโตโต้แบบ กินข้าวไปด้วยคุยไปด้วยจั่งซั้นนะคะ ข้าวผัดค่ะ ข้าวผัดไข่ ใส่ไข่อย่างเดียวเด้อค่ะ มื้อนี้กินแบบนี้ซะก่อนเบาๆ ค่ะ แล้วก็ซุปค่ะ ซุปไก่คล้ายๆ แกงจืดจั่งซั้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ใส่หอมหัวใหญ่ ใส่บรอกโคลี ใส่มะเขือเทศค่ะพี่น้อง กินแบบนี้ค่ะ ซดไปนำ แจ่วอันเก่านี่ล่ะค่ะ กระปุกหนึ่งนี่ล่ะค่ะ มาค่ะ มากินข้าวนำกันค่ะ ทุกๆ คนค่ะ มาแซ่บมานัวนำกันเด้อจ้า มื้อนี้มีเสียง <coughs> แคนไปนำนะคะ ค่อยคลายคิดฮอดบ้านแน่ ฟังเสียงพิณเสียงแคนม่วนๆ เด้อค่ะพี่น้อง จริงๆ โตโต้ก็เป็นลูกหมอลำนะคะ ลูกพระเอกหมอลำเก่าค่ะ สมัยแต่กี้พ่อก็เพิ่นก็เป็นหมอลำค่ะ สมัยโตโต้น้อยแต่กี้เพิ่นก็ลำอยู่ เพิ่นก็ไปหาลำนำหมู่นำพวกเพิ่นค่ะ ไปเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันนะคะ สมัยก่อนหั้งลำบากนะคะ ชีวิตพวกหมอลำนะคะ เห็นพ่อเว้าให้ฟัง ช่วงไอ้ 10-20 ปีก่อนนั่นพ่อยังร้องยังลำอยู่ ลูกก็อาจสิได้ไปเป็นหมอลำ ไปเข้าวงไปหยังนำหมู่เพิ่นก็ได้เด้อค่ะ แต่ว่าตอนสมัยพ่อเพิ่นมีกลอง มีแคน ย่างข้ามทุ่งข้ามท่าไปนำกันเป็นกลุ่มสี่ห้าคนนะพี่น้อง หมอลำสมัยเก่านะคะ เพิ่นก็ลำเป็นพระเอก เสียงเพิ่นก็ดีดอกว่า ตอนเพิ่นเป็นหนุ่มนะคะ ได้ยินแต่ชาวบ้านเพิ่นเว้าสู่ฟังค่ะว่าเสียงดีหลายพ่อนะคะ โตโต้ก็มักร้องมักลำคือกันเด้อค่ะ อยู่บ้านหรือว่ามีงานบวชงานแต่งงานหยังหั้นเมียบ้านจั่งซี้ มักร้องคาราโอเกะ หรือมักร้องซอยงานบวชงานแต่งงานบุญต่างๆ ค่ะ ส่วนมากก็งานฟรีล่ะครับพี่น้องค่ะ ผู้ใดแถมก็แถม บ่แถมก็แล้วแต่ เฮาก็ไปม่วนนำเพิ่น ต่างไปซอยงานนำเพิ่นนำบ้านเฮานะครับพี่น้อง บ่ได้คิดว่าสิได้เท่านั้นสิได้เท่านี้นะคะ เฮาเอาความม่วนเอาใจไปซอย เอาความเฮฮาไปซอยค่ะ ถึงไปซอยหั่นผักหั่นหมี่ หาเสิร์ฟหาหยังซอยค่ะ แล้วก็เอาเสียงร้องเสียงลำซอยงานเพิ่นจั่งซี้ก็ม่วนไปอีกจั่งหนึ่งนะครับพี่น้องค่ะ มาค่ะมาแซ่บๆนำกันค่ะ แต่ละมื้อจักสิเฮ็ดหยังกินนะคะ คลิปทำอาหารก็อาจจะไม่ได้ทำนะคะ ตอนนี้ช่วงนี้นะคะก็สิกินไปนำเว้ากันไปนำจักหน่อยหนึ่งครับพี่น้อง อาจจะพูดไทยบ้างลาวบ้างผสมผสานกันไปตามสไตล์ของโตโต้เด้อค่ะเด้อพี่น้อง มุมเก่าเวลาเดิมค่ะเป็นหม่องโตโต้มักนี่แหละค่ะ โชคดีว่าซื้อเก้าอี้ไปตัวหนึ่งค่ะ ตัวสูงๆนั่งแบบว่านั่งตาม เคาน์เตอร์บาร์นะคะ ก็เลยพอได้นั่งมุมนี้เฮ็ดกับข้าวแล้วก็ยกออกจากเตาจากหยังมากินตรงนี้เพราะเจ้าของกับผู้เดียวค่ะ อันยามแลงอันยามแฟนมาบางมื้อก็ตั้งโต๊ะบางมื้อก็บ่ตั้งบางเที่ยก็นั่งกินไผกินมันแบบง่ายๆบางเที่ยก็อาหารจานเดียวค่ะเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวหรือ ซดน้ำก็จั่งสิตั้งโต๊ะค่ะ หน้าที่เจ้าของนะคะ
Even lekker je hoofd leegmaken met een spannende serie of een goede film. Dat is natuurlijk heerlijk. Maar waarom binge-watch je niet
มื้อนี้วันหยุดของเพิ่นค่ะแฟนก็ได้แต่ว่าเพิ่นออกไปข้างนอกแล้วเพิ่นรู้ว่าสิเฮ็ดคลิปนะคะมื้อเช้าก็ตัดผมให้กันนะคะ ตัดผมก็บ่ยากดอกค่ะให้แฟนทรงง่ายๆค่ะไถหัวโล้นค่ะเพิ่นมักหัวโล้นก็ แบตเตอเลี่ยนไถซื่อๆค่ะ เฮ็ดให้ซุแนวค่ะแนวใดเฮ็ดได้ค่ะกับข้าวก็เฮ็ด ดูแลบ้านดูแลซุแนวค่ะเหลือแต่บ่ได้ป้อนข้าวนะคะ ใหม่ๆเพิ่นว่าโอ้ฉันดีใจหลายเด้อจ้าฉันได้เธอมาเป็นแฟนปานถูกลอตเตอรี่ค่ะเธอมักเฮ็ดกับข้าวพร้อม เฮ็ดซุแนวค่ะแนวใดเราเฮ็ดได้เราก็แบ่งเบาภาระเขานะคะให้เราบ่ได้ว่าให้เขาคิดแต่ว่าเราเป็นภาระเขาอย่างเดียวเด้อค่ะ เว้ามาแล้วก็โชว์ก่อนค่ะพี่น้องค่ะ มื้อวานมื้อก่อนนี่ไปเก็บเกาลัดมาแล้วเด้อจ้าจักว่าสิเฮ็ดหยังกินนะคะ เห็นชาวบ้านเพิ่นเฮ็ดหยังก็อยากเฮ็ดนะคะแต่ซุปีนี่ไปเก็บซอยพวกคนจีนคนแขกนะครับปีนี้เจ้าของก็ อดบ่ได้ก็เลยเก็บมาค่ะคือคลิปที่โตโต้ปล่อยไปก่อนๆนั่นล่ะเด้อค่ะ บ่ได้คั่วได้ต้มนะคะนี่ จักว่าสิเฮ็ดหยังกินดีค่ะได้ตั้งว่าหลวงว่าหลายผัวว่าเธอสิกินจั่งใดหมดเพิ่นว่า จักมันก็บ่รู้ว่าขนาดเฮ็ดก็ยังบ่รู้วิธีเฮ็ดอยู่ค่ะ แต่ว่าถามเพิ่นเรียบร้อยแล้วค่ะทางฝรั่งเศสเพิ่นไอ้ เอื้อยเพิ่น add LINE add หยังมานำค่ะเพิ่นถูกชะตาค่ะว่าโตโต้เว้าดีเว้าม่วนเพิ่นถูกชะตาก็ add LINE มาบอกว่าอั่น ต้มก่อนเด้อว่าซั่นว่าต้มก่อนแล้วบาดนั้นก็มาคั่วใส่กระทะที่บ่มีน้ำมันน่ะค่ะให้มันแห้งมันกรอบว่าซั่นมันจั่งสิแซ่บว่าซั่นว่า ก็สิบ่คือในบักมี่บ้านเราบ่ครับพี่น้องขา ต้มแล้วสุกแล้วมันสิเป็นคือในบักมี่บ่ว่าเกาลัดแต่ว่าเห็นนำเยาวราชเห็นนำทางบ้านเราอยู่ค่ะเพิ่นก็คั่วใส่เกลือใส่หยังเนาะใส่เตาบักใหญ่นะค่ะ หมุนรวยควยรวยควยอยู่หั่นล่ะค่ะ เจ้าของเฮ็ดหยังกินได้ก็สิเฮ็ด ไปล่ะค่ะพี่น้องส่ำเจ้าของเฮ็ดได้นะคะ ไปเก็บมันก็ม่วนล่ะค่ะ ที่แรกบ่ได้ใส่ถุงมือไปนะคะ ฉันสิได้เก็บบ่น้อฉันคือบ่ได้เอาถุงมือมาฉันคือลืมแต่น้อว่าซั่นว่า บาดถามคนเก็บอยู่หั่นคนจีนน่ะนางบอกว่าเธอเอาเท้าเหยียบเอาโลดมันหล่นลงมามันก็อ้านะคะ คือจั่งบักแต้นี่ มันก็สิอ้าหน่อยหนึ่งค่ะ โชคดีเราใส่รองเท้าดีๆไปก็เหยียบเหยียบมันก็สิแตกออกมันก็สิหล่นออก คือคลิปที่โตโต้ปล่อยออกไปเด้อค่ะเด้อพี่น้อง แต่ว่าดกคักเราเป็นสวนใหญ่คักค่ะอยู่หลังบ้านนี่ย่างไป 3-4 นาทีนี่เองค่ะ เป็นตามันคือหยังนี่ มีแต่10กว่าต้นค่ะ สงสัยสิได้เก็บกันหมดเดือนนี้พู้นล่ะเด้อครับพี่น้อง สำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาทักทายกันนะครับเพื่อนใหม่ เพื่อนเก่าก็ขอบคุณหลายค่ะเพื่อนเก่าทุกคนก็ขอบคุณมากๆเพื่อนใหม่ก็รอแป๊บหนึ่งเด้อจ้าตัวจดไว้อยู่เดี๋ยววันข้างหน้าก็สิเข้าไปยามไปเยี่ยมในบ้านของพี่น้องทุกคนเด้อจ้าช้าเร็วบ่ต้องห่วงนะคะ ไปแท้แน่นอนค่ะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจคอมเมนต์ดีๆเข้ามาเรื่อยๆเด้อจ้า สิติสิชมบ่ว่ากันค่ะอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะตอบทุกคอมเมนต์นะคะ เมื่อเราคิดจะเป็นคนของประชาชนนะเนาะเป็นคนสาธารณะเราก็ต้องพร้อมและน้อมรับทุกอย่างค่ะจากคำติคำชมต่างๆนะคะ การเป็นยูทูบเบอร์หรือเป็น YouTube เป็นเน็ตอย่างต่างๆนี่ค่ะเราต้องพร้อมเตรียมตัวเตรียมใจไว้นะคะ ดังบ่ดังก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งค่ะเราเฮ็ดด้วยความสนุกเฮฮาปาร์ตี้ไปก่อนค่ะช่วงนี้ค่ะ จริงๆช่องของโตโต้ก็เปิดมานานแล้วนะคะแต่ว่าอันก็บ่เคยได้ทำบ่ได้ใส่ใจทำให้แต่กี้ก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดครับพี่น้อง ถ่ายก็ถ่ายแนวตั้งซะละมือถงมือถือแซะถ่ายแล่นหน้าแล่นหลังมันบ่งามค่ะ ช่วงไปเที่ยวปีก่อนๆหลากหลายประเทศก็ถ่ายแต่แนวตั้งซะส่วนมากถ่ายโพสต์ใน Facebook ธรรมดาค่ะ บ่ได้จีรังกับว่าสิเฮ็ดบาดนี้ก็เลยขึ้นมาเฮ็ดเป็น จริงเป็นจังอย่างหนึ่งน้อยหนึ่งก็มีคนสอนน้อยหนึ่งก็เลยรู้กฎรู้ระเบียบคอยเรียนรู้ไปนำค่ะเบิ่งใน YouTube เบิ่งในไอ้ Google ในหยัง search หาเอาค่ะก็ รู้ระเบียบเขาหน่อยหนึ่งก็เลยกลายเป็น เฮ็ดแบบนี้ขึ้นมาลองสู้จักตั้งเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องนะบ่สู้ก็บ่รู้บ่เรียนก็บ่รู้คือกันเนาะค่ะ เราทุกคนก็สู้ไปด้วยกันนะคะ ด้วยความสนุกค่ะก็บ่ได้เร่งได้รีบเด้อค่ะเฮ็ดยามว่างนะครับพี่น้องเฮ็ดเป็นงานอดิเรกไปก่อนค่ะช่วงนี้อันใดก็ได้ เพราะเราก็ต้องมีงานหลักงานประจำไว้ก่อนเพราะว่ากลัวว่าสิมีรายได้จากพี่ยูเพิ่นก็โดนเติบอยู่ค่ะต้องใช้เวลาทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ได้หล่นมาจากฟากฟ้านะคะรอเวลาเท่านั้นค่ะแล้วและความพยายามความตั้งใจความ ที่เราขวนขวายนะคะมันถึงจะได้มาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับพี่น้อง แซ่บๆนำกันเด้อค่ะข้าวผัดไข่ เมนูเด็กๆครับมื้อนี้กินแบบเบาๆสักก่อนยามเช้าก็สิค่อยไล่ไปค่ะ มันสิกินอาหารอีสานพวกยำพวกหยังเผ็ดๆก็ต้องไล่ไปใส่ช่วงบ่ายช่วงเที่ยงมันจั่งสิแซ่บนะครับพี่น้อง ยามเช้าก็กินอาหารเบาๆไล่ไปก่อนค่ะ ช่วงนี้ก็สิมีคลิปสลับกินสลับเว้าแบบนี้ไปนำเด้อครับพี่น้องเพราะว่าช่วงโคโรนาเนาะออกไปไสมากมายแล่นหน้าแล่นหลังไปติดโรคขึ้นมาก็สิยากนะคะ ก็สิมีสลับปรับเปลี่ยนไป มีไอ้ TikTok แด่สลับให้พี่น้องได้หัวได้ม่วนคลายเครียดกันเด้อค่ะอย่าถือสาหาความกันเด้อค่ะ ให้ม่วนไปนำกันโลดค่ะ เพราะว่าหมู่ใน TikTok ก็หลายค่ะเขาก็ท่าเบิ่งนะคะ จั่งใดก็เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ติดตามชมกันไปเรื่อยๆเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะจบลงเพียงเท่านี้ก่อนทุกๆคนค่ะอย่าฝ่าเบื่อหน่ายกันเด้อจ้า ขอบคุณและสวัสดีนะจ๊ะทุกๆท่านที่ติดตามชม คลิปและกำลังใจและกดไลค์กดแชร์ดีๆต่างๆจ้าขอบคุณจ้าสวัสดีค่ะ เสียงพิณเสียงแคนเจ้าเจ้าห่าวๆขึ้นฮอดบ้านวอนวอนเด้อครับพี่น้องค่ะสวัสดีจ้า